สวัสดีครับพบกับน้องชีอีกแล้วนะครับวันนี้หนูจะมาว่ายน้ำแล้วเพราะสระเปิดแล้ว อ่า
ล้างตัวยัง
ล้างตัวแล้ว
อ๋อ ก่อนเล่นน้ำก็ต้องล้างตัวใช่ไหม
ใช่
ไหนขอชมสระหน่อย ปึ้ง อู้ อู้ น่าเล่นมาก
เขาบอกว่าถ้าแดดร้อนนะน้ำจะอุ่น
เหรอ ดูดิอย่าขาไปดู อะเป็นไง
เยอะจังวันนี้เย็นมาก ตรงนี้โคตรเย็นอันนี้ ตรงนี้โคตรเย็นเลย
โอเคภาพสวยมากเลยดูดิโอ้ อยากลงไปด้วยจังเลย <laughs>
เย็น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  ไม่เป็นไรเล่นเดี๋ยวมันก็อุ่นเอง โอ้เย็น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 
ใส่นี่เลยใส่แว่น เป็นไงบ้างเอาโชว์ โชว์การว่ายน้ำสักท่าไหม นี่นี่เขาเรียกท่าอะไรเนี่ย ท่า ท่าแม่ชีท่าแม่ชีจมน้ำนะครับ ท่าอะไร
อันนี้
ท่าอะไรเขาเรียกท่าอะไร
ดำน้ำ
นะ
เมื่อกี้ดำน้ำ
<laughs> จำท่ามา ผีเสื้อสิผีเสื้อสิ ท่า
ผีเสื้อยังไม่ได้เรียนเลย
อ้าวไม่ไม่ได้เรียนเลย มัวมัวเอาดิยังไงผีเสื้อ ยังไงผีเสื้อยังไง ก็หงายไงนอนหงายแล้วก็ตีมือขึ้นไปไม่เหรอ
นี่ใช่ไหม
เออตีมือขึ้นไปเงี้ย นอนหงายใช่ไหมล่ะ ผีเสื้อ อ่ะลองดูดิ ได้ป่ะ ผีเสื้อได้ป่ะ
ยังไม่ได้เรียนอะสิ
อ่าอ่ะ เอาท่าอะไรท่าอะไรที่เคยเรียนท่าอะไร เออเอาดูดิ อ๋อเขาเรียกท่ากบท่ากบอ่าท่ากบ ยังไงท่ากบ เออ นี่นี่เออ นี่ท่ากบ <laughs>
เออ
นี่ท่ากบอะ
นึกว่าอยู่ตรงนู้น
อะไรนะ
นึกว่าอยู่ตรงนู้น
กล้องตามมาแล้วไง กล้องตามมาแล้ว สถานีอยู่ที่ไหน
ปะ
สถานีอยู่ที่ไหน
ช่องขวาไอ้มือ
แล้ววันนี้มีนัดพุ่งนัดเพื่อนไปบ้างป่ะเนี่ย
ฮะ
มีนัดเพื่อนไปบ้างไหม
ไม่
เดี๋ยวก็คงได้มาเจอเพื่อนมั้งทีเนี้ย
นะ
คงมาเจอใช่ไหม
ไม่รู้เผื่อเพื่อนจะมา
เหรอ ก็มาถ้าเกิดมาก็มาเจอเพื่อนบ่อยอยู่ใช่ไหม ที่เนี่ยนะ
เมื่อวานก็เจอ
เออ
ลงน้ำแล้วคอคอคอแห้งอ่ะ กินน้ำสักหน่อยก็ยังดี
เออมีน้ำนี่กินน้ำไหมล่ะ ขึ้นมาดิ
น้ำก่อนคอ
ขวดเบ้งมาเลยนะ
แต่เพิ่งพูดกินน้ำก่อน อืม
ได้พลัง นะ อ้าว เล่นน้ำไปก่อนนะ
อืม ขอได้น้ำก่อนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับถ้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ